สบายดีพี่น้องเนาะสบายดีสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องชั่งไผ่ล้อมพี่น้อง สบายดีตอนแลงพี่น้องตอนนี้อยู่อ่อนนุชเนาะเอาอยู่อ่อนนุชสี่สิบหกมาเอาซองพี่น้อง มาเอาซองผ้าป่าแล้วก็เสียน เอาเงินมาส่งจุเพิ่นค่าเลขจุเพิ่นถูกเลข กำลังแวะซื้อกับข้าวพี่น้องสิเข้าไปกินอยู่ห้องน้องพู้นแหละ มื้อนี้นัดเอื้อยมานำให้มันตำแจ่วพริกมาให้พี่น้องตำน้ำพริกปลาร้ามาให้ ชวนมาฮอดนี่แหละขี่รถไกลไปยากอยู่นี่เพื่อสิฮอดพี่น้องว้า แล้ว น้อง สบายดีพี่น้องเนาะ เพื่อสิฮอดจ้ะว่านั่งรถสองแถวมา เดี๋ยวถ้าตำป่าก่อน เออคือได้เป็นมือกลองอะจับกล้องอย่างห่วย <laughs> ตำแล้วเหรอ มาตั้งแต่จักโมงเข้ามา
สิบ หกโมง
สิบหกโมงสิบแปดโมง
ป๊าด สองชั่วโมง
สองชั่วโมงพี่น้องนั่งรถ ฮัลโหล ซื้อตำซื้อเออเออซื้อตำป่าอยู่แป๊บหนึ่ง <laughs> โทรนำ ให้เราออกมาส่งให้ยายให้ยายใหม่เขามาเอาใหม่ <laughs> อ่าเออเออทำนี่แหละจ้ะ
เฮ็ดหยัง
เขาส่งซองเขาบ้านใหญ่แล้ว ตอนแรกว่าสิบ่ได้มาเด้บอกเขาว่าให้ส่งซองเขาบ้านใหญ่เลยซองผ้าป่านะเขาส่งเขาบ้านใหญ่ เอาไปมาบัดมาเขาส่งซองเขาบ้านใหญ่เรียบร้อย ก็เขาให้เขาฝากมานำรถพี่น้องเพราะว่าเขาสิส่ง อัน เอาของไปส่งอยู่ไอ้สาขาราชเทวีอะพี่น้อง รถขนส่งของอะไรเขาก็สิฝากไว้ให้ในนั่นแหละฝากกับคนขับรถ ตัวเขาว่าบ่ได้มาสุดท้ายมาคือเก่า รถติดแฮงอยู่เนาะติดตั้งแต่ในซอยฮอดข้างนอก ของกินบ้านเราพี่น้อง ซุเพิ่นนั่น ซุเพิ่นถูกเลข ถูกเลขได้ได้คนละพันกว่าบ่หักแล้วเหลือพันพันกว่า ขอเงินเฮงแหล้ว ของกินหลายพี่น้องของกินอาหารบ้านเรา ตำป่าคอหมูย่างตำหอยเชอรี่ หลายอย่างเลย
มาตำปลาเผ็ด จ้า
พี่เลือกว่าเข้านี่จักร้อยซะนี่นะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อืม
เข้าห้าสิบบาท จักถุงสิบถุงบ่เช้าบ่สิบถุง
สิบถุงละห้า
ถุงละถุงละห้าบาทพี่น้อง เข้า เสือพี่ลึกพี่ลือดิเมื่อแล้วเจ้เพิ่นเอาซองมาส่ง
เส้นบ่อิ่มฉันบอกว่า
เอาซองผ้าป่ามาส่งซองอยู่เพียนนะทุกคนฟังได้กูเดี๋ยว พี่ให้มาเอาอยู่เพียนนะซองนะ
อืม
โอ้กูเดี๋ยวกูเดี๋ยวบอกมึงว่ามึงบ่ได้ถือไปอู่หรอก ซองหาก็ได้สี่ซองอยู่พี่ยังอีกจักซอง หกเจ็ดซองบ่
เหลือแต่สิห้าซองหกซอง
เอาหมูนิบมาให้ มาว่าจะกินข้าวเขาบอกให้ทอดมาให้บ่เอาหมูดิบมาให้แล้ว
มามา
มามาสอดมาได้ไหม ไปตำป่าลาบลาบเป็ดบ่หรือลาบหมู
เรื่องไหมอืม
เอา
เด้อ เอามาดูถ้วย
กูสินั่งฟังได้สู
นั่งเลย
สั้นอะไรแคปกล้องกูได้บ่มาฟัง
เออ
อ๋อเอา
นี่ป๊บหมุนก็หมุนจังหวะนี่โลด
<laughs> พาหมอหมุนได้ มันยังได้เฮ็ดได้กินข้าวเลย
อืมนี่แหละเห็น
มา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 บัดนี้พี่น้องกินข้าวแลงนำกันวนข้าวแลงข้าวเช้า ตื่นประมาณบ่ายสองบ่ายสามบ่าย
ยับไปอีกมันบ่เข้ากล้อง
สามโมง มาพี่วินฮอดสิบแปดโมง
อ่ะ
กินข้าวเช้าเลย
แซ่บ แซ่บๆนำกันกับบ่าวเท้าอะไรบ่แม่นเนาะ
สิ้นเดือนเขามาเก็บซอง ยังสูนี่ มันคือยังวะตู้หู้
เอา ตู้หู้
เต้าหู้
ตู้หู้
ตู้หู้ ว่าจะได้กินทอดหมูคักบ่ได้ก็เอาหมูดิบมาให้โอ้ย รู้สึกเขาแต่ละมื้อจะเอากันบ่
อืมเดี๋ยวมึงมาเปลี่ยนกันซื้อ
ได้เจ้าพริกตำมาให้ อีหงมาพี่หัวเสียงมาสิว้าวว้าวอยู่นอกบ่ได้ยินอย่างมาฮอด ยังบ่ได้ฮอดอะไรซ้ำ คุยโทรศัพท์กับห้องเอา
ก็มาห้านเดียวกันมาจากกันคือว่าคือมัน
คือบ่แซ่บตัว
คือกันวะ ห้านนั้นยายอันทัวแล้วเป็นวินมอไซค์แม่นบ่
เจ้าเป็นมาใช้เหรอ
<laughs> ห้านเดียวกันนั่นแหละแต่ก็ห้านเดียวกันนั่นแหละอยู่เดียว
เต้าหู้ใช่บ่ยัง
อืม
เต้าหู้ เบิ่ง
ตู้หู้
อืม กลัวเนื้อมันแน่น
แม่นแต่กูจื้อใส่ผักเกษตร ต้องซื้อนี่ซื้อมากิน
มื้อน่ะว่าสิไปเปลี่ยนแบตโทรศัพท์มื้อนี้นะ ว่าสิบ่มาแล้วเสร็จบอกมันนี่ว่าบ่ไปเปลี่ยนแบตดอกไปเอารถดีกว่า เฮ้ยมาจ้ะ
ตำรวจมาบอกว่ามาพา มันก็ผักมานะ
ย่างคิวทีบ่
อืม ต้องแคบ อันนี้เขาเรียกว่ากากหมูป่ะ
หมูกระจก แคบหมู ซีมืออีหงตกว่ะ <coughs> กรอบไม่แซ่บ
กากหมู
ว่าสิบ่ออกมาแล้วมื้อนี้ออกมาหลายเถื่อ จุดเท่าไรก็ออกมาเมื่อย บ่ได้นอน เฮ้ยอยากมา
อืม
ลาบหมูก็เป็นแนวนี้วะ
คุณพูดอะไร หมูหรือเป็ดเอง
เป็นหรือหมูอ่ะ
กลัวหมู
ให้แต่กินคิ้วน้ำมัน
ดังมากกว่า ดังหม้อ
หมู
หมูน้อย
บริสุทธิ์ลงคลิปเหมือนบ่มีเงินไป <coughs> ไปมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายใช้เงินหยัง นั่งรถ ถ่ายคลิป มีผักแข้งเนาะ
แล้วก็
เบิ้งตำปลา
แล้วให้ทุกแล้วให้อีกอันหนึ่งในกินเปียงนะประมาณ
ยัง
เจียวยังไง
เจียวส้ม เอา
มึงสอนได้เท่าไหร่ติดกินครับ
เนี่ย
ได้เท่าไหร่ติดกิน
ซ้ำแต่ละที่อะไร
สองพันสี่บอก มันจะมันออกเป็นทิศเด้ เหตุงาน ออกวันเสาร์บ่
อืม
วันเสาร์เหตุงานแล้วเราก็ออก
อืม แรง
อาทิตย์ละเทื่อ มันทันได้ทีละเถื่อเจ๋งเล่นทีละเถื่อ เพื่อสิออกใช่ป่ะ
แค่บุญทันแหละเนี่ยนะ ไปแตกตลาดมันได้กับเบิร์ดกูละสี่ห้าร้อย ไม่ได้ไปแตกเงิน
เบิดใดเข่าของมันก็แพงอยู่สิ
ฟาดไปใช้เงิน แพงของ มันถือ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 
ก็อันนี้ไม่ได้กินเนาะ นี่หมายว่าผู้เดียวกินเจ้าผู้เดียว ว่าแล้วมันจะกินกิน หลายอัน ได้เหรอ ไม่ได้ไปถ่ายคลิปอย่างเลยนะ เลิกกับเมื่อห้องเหตุงานหยุดกะ นี่ติดก่อนก่อนมาหาสู้ ไม่ก่อนมา เอามาเอาเงินวิ่งกินข้าว แต่นั้นยงอีกสองร้อยเห็นปะ
คลิปในอ่อนนุชเนี่ยมันหลายสุด มันอยู่บนอื่นมันไม่ใช่อ่อนนุช
โอ้ออนนุชหลายคลิปเลย มามาส่งเขาซ่าน หาบ่ค่อยมาได้ดอก ช่วงเขาซ่านมาไหนก็อยู่กับน้าบ่าวนะ
คลิปได้กับอ่อนนุช
อ๋อออกมาออนนุชเลยโว้ยบนถ่ายอยู่ เอาแต่ออนนุช
จะว่าจะโดนกันเนาะ
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยว่าจะมากินข้าวอยู่พี่ กินแจ่วพริกกับปิ้งหมูแซ่บๆวะ มาข้าวกับบ่มี หมูกับบ่ได้ทอด
มันมาเปิดประตูกูจนงงเอ้ามันออกมายังวะ
กินข้าวลายเนี่ยเดี๋ยว บ่ตุ้ยง่ายบอกสอนคนที่ว่าเฮ้ยก็ได้กินกินตอนดึกเด้อกินตอนดึกกินตอนนั้นประมาณสินอนนะตุ้ยนะแต่กินตอนดึกจึงตุ้ย กินตอนนอนนะมันน่ะนะ
กินกูมือเที่ยงคืนกูกิน
เออกลางเที่ยงคืนตีหนึ่ง
อาบน้ำ กูอยากเรียนกูกินข้าวกูมือ กินได้เรียนกูมือ
อ่า มาเพื่อสิฮอดเมื่อยพี่น้องเอ้ย เอ้ยกลับอีกมาเอาซองเขาแล้วก็มาส่งเงินซุเพิ่นถึกเลข อากาศดีเลยอยู่ ซุเพิ่นถึกเลขคนละพันกว่าบาท ก็เลยเอาเงินมาส่งซุเพิ่นแล้วก็เลยมาเอาซองผ้าป่าเลยพี่น้องเนาะ มาฮอดกับผู้ที่ค่ำพี่น้องมาแต่เว้นๆค่ำเสย เงียบคักอยู่แถวนี้ห้องก็เป็นตาอยู่เย็นอากาศดี เงียบมันบ่วุ่นวายคือบ่อนบ่ชั่งอยู่มันดังเสียงดังพี่น้องอะคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะแล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะแล้วพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละ